สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์เจี๊ยบ
เซลนัทค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนจะพามาพบกับคอกเพลาลอยเสริมแหนบนะคะ วันนี้ร้านของเราตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ถนนเลียบวารีคูขวาหนองจอกค่ะ ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอก สอง กิโลเมตรค่ะพี่คะ
ค่ะ ร้านของเราเปิดทุกวันนะคะ มาดูที่คันแรกกันค่ะทุกคนค่ะ คันนี้นะคะเป็นจะเป็น Toyota นะคะ Hilux Revo นะคะ Single Cab นะคะ เครื่อง สองจุดแปด วี นะคะทุกคนค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาดูกันค่ะ คันนี้ได้อะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าสีดำเป็นหน้าหมูป่านะคะคนเป็นโฉมใหม่นะ ส่วนไฟนะคะจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ไปดูที่ล้อกันว่าล้อได้เป็นล้ออะไรนะคะ สองล้อหน้านะคะจะเป็นล้อแม็กเวลนะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ ข้างหน้านะคะจะเป็นล้อแม็กเวลนะคะ ตามด้วยคอกนะคะ ทุกคนค่ะคอกสูงสามเมตรสามเมตรสามห้านะคะ ทุกคนค่ะ มาดูที่ข้างในค่ะ คันนี้นะคะ ไมล์น้อยค่ะทุกคนค่ะไมล์เจ็ดหมื่นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power สามก้านนะคะ มีแอร์แบ็กให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ ข้างในนะคะ เป็นจอ touch screen ได้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คันนี้นะคะ ทั้งหมดห้า speed นะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนสีเบาะของน้องนะคะ จะเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ทุกคนค่ะ สียังเงาเงาไม่มีการฉีกขาดใดๆแน่นอนนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ ทุกคน เจ็ดหมื่นนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ราคาน้องไม่แพงด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ล้อนะคะจะเป็นล้อบรรทุกนะคะ คันนี้บรรทุกได้ตันๆเลยนะทุกคนค่ะ ห้าตันได้เลยนะคะคันนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราเสริมแหนบเสริมเพลาให้เรียบร้อยนะคะ ข้างหลังนะคะ ของเราแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูที่แหนบกันนี่นะคะ เสริมแหนบเสริมเพลานะคะ หนา เอาไปบรรทุกจุๆกันเลยห้าตันนะคะ ทุกคนค่ะ อ่าดูกันได้เลยนะคะ คันนี้เจี๊ยบนำเสนอให้ทุกคนที่ใครที่จะไปขนของหนักนะคะคันนี้นะคะ เจี๊ยบแนะนำให้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เอาไปบรรจุ เอาไปบรรทุกกันแบบ ยังไงอะจุๆตันๆกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะไมล์น้อยๆด้วยนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด ด้วยนะคะ ข้างหน้าสองล้อหน้าจะเป็นแม็กเวลนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะคันแรกนะคะ ของเจี๊ยบนะคะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่อง สองจุดแปด วี ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไปดูคันที่สองกับน้องนัทได้เลยค่ะ
ค่ะ น้องนัทจะพาไปชมนะคะ Toyota Revo ค่ะ Single Cab สองจุดแปด นะคะ Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่คะอันนี้นะคะจะให้มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบนี้เลยค่ะพี่สีดำสวยๆแบบนี้เลย พร้อมกับช่องลมเนาะนี่วิ่งไปไม่มีเครื่องร้อนแน่นอน แล้วก็โลโก้ Toyota ของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะพี่ นี่ไฟหน้านะคะจะเป็นแบบฮาโลเจนนี่มีเขี้ยวหมูป่าด้วยนะคะพี่ขาแต่น้องคนนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ พี่จะมาพร้อมกับเขี้ยวหมูป่าแทนค่ะ นี่แม็กคู่หน้านะคะ เรายางปีใหม่เลยนี่ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยค่ะพี่ขาอ่า มาต่อที่ระบบกระจกนะคะ จะเป็นระบบกระจกไฟฟ้าค่ะพี่ แล้วน้องนัทจะพาไปดูด้านในตัวรถกันนะคะ นี่ด้านในตัวตัวรถนะคะ จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะพี่ พวงมาลัย power เนาะ ตัวนี้นะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยค่ะพี่ อ่า นี่ฟิล์มใหม่ เงาเงาแบบนี้เลยค่ะพี่ เบาะหนังเนาะ สำหรับใครที่ดูรถยังไม่เป็นนะคะ นี่เม็ดอาร์ตของเราก็ยังเรียงสวยอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีประวัติอุบัติเหตุแน่นอน อ่า มาพร้อมกับคอกค่ะพี่ขนาดมาตรฐานค่ะ สูงสามสูงหนึ่งเมตรสามสิบค่ะพี่ขา อึ๊บล้อหลังนะคะจะให้เป็น อ่า ล้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขาพร้อมกับยางบรรทุกนะคะพี่แน่นๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับแหนบค่ะพี่เราให้แหนบมาด้วยนะอ่า ตัวนี้นะคะจะเป็นเสริมแหนบสิบมิลค่ะพี่พร้อมกับเพลาลอยนะคะ บรรทุกได้จุกๆเลยค่ะพี่ขา นี่ สวยๆแบบนี้เลย ค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังสนใจนะคะ ค่าตัวน้องคนนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เริ่มต้นผ่อนเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา หากใครสนใจและกำลังอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องตกใจค่ะ เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านเลย พร้อมกับส่งรถถึงหน้าบ้านพี่เลยค่ะ
ค่ะ
ไปต่อกันที่สามค่ะ
มาพบกับคันที่สามนะคะทุกคนค่ะคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ สามจุดศูนย์ เอส ปี สองพันสิบเก้า นะคะทุกคนค่ะมาดูกันว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างคันนี้บอกอย่างหนึ่งนะเบาๆนะ เครื่องอยากจะบอกว่าไม่อ่ะ สามหมื่น เองจริงๆไม่สามหมื่นมาดูกันคันนี้เป็นไงบ้างกระจังหน้านะคะจะเป็นสีเทานะคะสลับกับสีดำนะคะส่วนตัวโลโก้จะเป็นสีโครเมียมนะคะตัดกับดำนะคะทุกคนค่ะส่วนตัวไฟจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะคันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะทุกคนนะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะไปดู ที่ล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กเวลนะคะทุกคนค่ะอันนี้ล้อใหม่ๆนะคะใครอยากได้ล้อแบบไหนรุ่นไหนแนวไหนนะคะ แจ้งเรามาได้เลยนะคะทุกคนค่ะคันนี้มีอย่างหนึ่งนะคะมีกันสาดให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะมาดูภายในกันค่ะ นะคะภายในคันนี้นะคะทุกคนค่ะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะ เป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วนะคะไมล์น้อยๆเลยนะคะไมล์สามหมื่นเองทุกคนค่ะเป็นพวงมาลัยนะคะ power นะคะคันนี้มีแอร์แบ็กให้ทั้งพวงมาลัยแล้วก็ข้างคนนั่งนะคะทุกคนค่ะ มาดูกันแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนค่ะคันนี้นะคะจะเป็นห้า speed นะทุกคนค่ะเบรกมือของน้องใช้ได้ปกตินะคะกระจกไฟฟ้านะคะข้างบนนะคะมีที่บังแดดให้ปกตินะคะทุกคนค่ะเบาะของน้องคันนี้จะเป็นสีเทานะคะสีออกคล้ายๆสีเทาเนาะอ่ะมาดูกันค่ะว่าเหล็ก คันนี้จะเป็น เพลาลอยไม่ใช่เพลาลอยทุกคนคันนี้จะเป็นคอกนะคะ เสริมแหนบนะคะ ความสูงของเขานะคะจะสูงอยู่ที่เมตรสามห้านะคะทุกคนค่ะ ส่วนข้างหลังเนาะลืมอ่ะข้างหลังเป็นกระเป็นกระทะผ่าเลยทุกคนบรรจุตันๆเลยนะคะคันนี้จะอยู่ได้ประมาณสัก สองสามตันได้นะคะทุกคนค่ะเอาไปวิ่งงานกันได้สบายๆเลยนะคะ ดูข้างล่างได้เลยนะคะว่าเราเสริมแหนบให้แน่นปึกขนาดไหนนะคะ ยางของเรานะคะยังยังไม่ได้แกะกระดาษเลยนะทุกคนนะว่าเราได้ยางใหม่จริงไหมอ่ะไปดูกันค่ะ ว่าราคาน้องคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น เก้าพัน บาทนะทุกคนค่ะผ่อนเบาๆอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะอ่ะน้องนัทคะ
ขา
อ่ะมาดูกันค่ะ ใครนะคะที่อยากได้คอกเสริมแหนบหรือว่าคอกเพลาลอยติดต่อมาที่เซลล์เจี๊ยบนะคะ ศูนย์ หก สอง หก แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า หก ค่ะ
เซลนัทค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่แปด หนึ่งหนึ่งเก้าห้า ค่ะ
ค่ะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาที่เราสองคนได้เลยนะคะ วันนี้เรารวมคอก เพลาลอยให้เนาะคะอ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้เจี๊ยบกับน้องนัทขออนุญาต อ่าแจ้งทุกคน ใครอยากได้รุ่นไหนเลทไหน แจ้งมาที่ทางเราได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ยังไงเดี๋ยวเจี๊ยบกับน้องนัทขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ